สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารเย็นเหมือนเดิมค่ะ เอ้าบิเดียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีคุณลุงคุณป้า FC หน่อยค่ะทุจ้าก่อน
และ กิน
บิเดียกินแล้วเหรอ <laughs> บิเดียกินแล้วเอามือทำยังไงลูกทุจ้าก่อน เอามามาโอ้ยเพิ่งตื่นแล้วค่ะอ่ะ เออพุทโซ โน่นค่ะกล้องค่ะ เออไม่เป็นไรอะนอนต่อ <laughs> เอาไว้ก่อนค่ะ วันนี้กิฟกับบิเดียก็จะพากันมาทำไอ้นี่ค่ะ วันนี้จะทำไอ้
อันนี้
กะเพราเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ผัดไอ้นี่ค่ะ ข้าวผัดกุ้งค่ะ อันนี้เป็นกุ้งค่ะ แล้วก็ผักนี่แหละค่ะ อันนี้บรอกโคลีก็ลวกมาแล้วค่ะ ลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีพวกไอ้ผักนี่แหละค่ะ แครอท แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ไข่ไก่ค่ะ อันนี้กิฟก็จะแกงไก่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นสะโพกไก่ค่ะ จะแกงใส่ผักชีลาวค่ะนี่ได้มาจากตลาดนัดค่ะกำละ1ยูโร50เซนต์ค่ะ อันนี้เป็นตะไคร้แล้วก็กระเทียมค่ะ กิ๊บก็โขลกเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกค่ะ น้ำก็ร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะเอาไก่ลงไปไอ้นี่ก่อนค่ะ ไปคั่วก่อนค่ะ ไปรวน นี่ อย่าพึ่งน้องบิเดีย แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ตะไคร้แล้วก็กระเทียมที่โขลกเอาไว้ค่ะ ไปผัดหอมๆก่อนค่ะ ใบมะกรูดด้วยค่ะ พร้อมกันเลย ทำเสร็จแล้วก็ค่อยไปแกง เอ้ยแล้วก็ไปทำข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดกุ้งให้โรเบิร์ตกับบิเดียจ้ะ นี่แหละค่ะ จะแกงไก่ให้บิเดียกินกับผักชีนี่แหละจ้ะ <laughs> เดี๋ยวคั่วไก่ให้สุกๆก่อนค่ะ ให้ไอ้หอมๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไก่ก็ หอมแล้วละจ้ะใกล้จะสุกแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บเทน้ำใส่ก่อนค่ะ เทน้ำไปแกงให้บิเดียก่อน เดี๋ยวพริกค่อยใส่จ้ะ เดี๋ยวบิเดียเขาจะเผ็ดค่ะเผื่ออยากซดน้ำกับแม่ค่ะ อะไรลูกงอแงละ แอปเปิลอะไรลูก เดี๋ยวปิดไว้ก่อนค่ะ เอาน้องบิเดียอย่าเพิ่งขึ้นมาลูก เดี๋ยวกิ๊บจะทำข้าวผัดกุ้งไปด้วยค่ะ เออ น้ำมันก็ใส่ไปแล้วล่ะค่ะ ร้อนละ เอาใส่กุ้งเลย
Dat is Bidia.
เออ เออ and the clothes นี่ตอกไข่ก่อน สามฟองเลยวันนี้ ให้บิเดียกับให้ป๊าป๊า เอาคนละฟอง โอ๊ย <laughs> กระทะ กระทะจะไอ้นี่แล้วค่ะ
ไข่
นี่ค่ะ ผัดไข่กับกุ้งก่อนจ้ะ เอาบิเดียลงจากโต๊ะก่อนค่ะ เมื่อกี้จะปีนมาไอ้นี่เลยค่ะ <laughs> จะปีนมาเอากุ้งกับไข่แล้วค่ะเมื่อกี้นี่เอ๊ะบิเดีย นั่งอยู่เฉยๆก่อนลูก แป๊บเดียวค่ะ ก็เสร็จแล้ว เออ ผัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ เอาข้าวใส่ก่อนค่ะ บิเดียอยากกินไหมข้าวผัด
Muisje?
ป้าป๋าป้าป๋าระวังลูกตกเก้าอี้เด้อ
Muisje?
โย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 
Muisje? Muisje?
ป้าป๋าลูกจะตกเก้าอี้เอ๊ะฟันก็มันนี่ค่ะข้าวกับไข่ก็ผัดไปนี่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวกิ๊บปรุงก่อนค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ ก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ นวดโอ้ยลูกก็ได้ <laughs> โอ้ยบิเดียเดี๋ยวมาม่าผัดข้าวเข้าแป๊บเดียวบิเดียโอ้ยลูกก็ได้ <laughs> ไม่ดื้อแขนพ่อแล้ว
Hey. Wat doe je met mijn vinger? Met een muis? Muisje? <laughs> Bidia de.
เอาป้าป๋าเอฟเฟิลโก้เหมือน บิเดียเดี๋ยวให้ป้าป๋ามานี่ก่อน เออ <laughs> แล้วก็ใส่แครอทก่อนจ้ะแครอทก่อน ลืมอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยแครอทโรเบิร์ตเขาชอบใส่ผักเยอะๆค่ะกิ๊บก็เลยเอาผักมาเติมให้เขาหน่อยค่ะ โอ้ยโยโย่บิเดีย
Oh! <laughs> De, Bidia de.
เออดื้อ มาก
Bidia de. Bidia de. Bidia de. De. De.
เอาละเอาละ
De mak.
ป้าป๋าก็มาโอ้ยดื้อจริงๆค่ะนี่ข้าวผัดเราก็อร่อยแล้วค่ะ กิ๊บก็จะใส่มะเขือเทศเลยจ้ะอันนี้มะเขือเทศอันนี้แตงกวาใครไปเดียว <laughs> อาบาซูใส่มะเขือเทศเพิ่มค่ะ แล้วก็บรอกโคลีค่ะอันนี้ต้มแล้วก็นอกน้ำเย็นมาแล้วค่ะเนาะใส่เพิ่มให้เด็กๆก่อนค่ะ <laughs> นี่สีสันสวยงามมากค่ะ รสชาติก็อร่อยแล้วค่ะกิ๊บก็ชิมไปแล้วจากเมื่อกี้ จิตอะไรก็เอาข้าวผัดบรอกโคลีใส่กุ้งค่ะ ไม่รู้ผัดอะไรเลยค่ะผัดรวมกันไปหมดเลย เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน ลดไฟก่อนค่ะเบาไฟก่อนได้ชิมเอาก่อน อันนี้อร่อยหรือยังคะ โอ้ ไม่พอปลาร้าบิเดียปลาร้าใส่ให้บิเดียก่อนจะบิเดียก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามว่าบิเดียทานน้องบิเดียกินปลาร้าหรือเปล่าก็กินจ้ะกิ๊บก็ต้มให้ใส่แบบนี้ค่ะใส่เครื่องแบบนี้ใส่ไอ้เนี่ยค่ะแบบนี้ใส่ได้จ้ะเราใส่ผักไอ้ผักชีก่อนจ้ะใส่ผักชีก่อนให้บิเดียลองดูค่ะว่าเขาจะกินหรือเปล่า <laughs> แกงแบบอีสานค่ะต้องลองทุกอย่างค่ะบิเดียเดี๋ยวค่อยใส่พริกทีหลังค่ะ นัวแล้วล่ะบิเดียเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขึ้นมาของบิเดียเสร็จแล้วค่ะ เออ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของมาม่าเอานี่ก่อน
Die is
เออของมาม่าเอาพริกใส่ก่อนดูดิเบียร์ดูพริกเห็นไหมพริกเออ ดูเป่าเออเดี๋ยวเป่าเป่าเป่านี่ค่ะ
Voorzichtig, Bidia.
ระวังลูกระวัง
Voorzichtig.
รอก่อน เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนี่ป้าป๋าไอ้ฝนใกล้กันนะ นี่ค่ะแกงอ่อมไก่ของเราแบ่งให้บิเดียเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวชิมอีกสักนิดนึงก่อนจ้ะโอ้เล็กเกินแล้วค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะลืมว่าอยู่ทำไมมันไม่ค่อยนัวค่ะ <laughs> ของแม่เอาผงวิเศษลงไปนิดนึงจ้ะผงนัว
Het is heel heet, Bidia.
บิเดียบอกผงนัวอย่าเข้ามาใกล้ค่ะ
Very hot.
เออมาเซเวโตน้องบิเดียเขาไม่มาใกล้หรอกค่ะเขารู้อยู่ว่ามันร้อนเออแต่อยากเข้ามาลูกพอละนี่เรียบร้อยแล้วค่ะแกงไก่ของเราข้าวผัดกุ้งร้อนๆเลยใส่บรอกโคลีค่ะเอาไปจานใหญ่ๆเลยป้าป๋าโรเบิร์ตเออให้โรเบิร์ตเยอะๆเลยค่ะเอาพริกไทยไปไหนล่ะบิเดียเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยลูกก็ได้ <laughs> บิเดียเอาปิ้งวิ่งใส่นี่ค่ะดูบิเดียปิ้งวิ่งใส่โอ้ยลูกก็ได้เนาะอ่ะอุ้ยนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็พริกไทยค่ะนิดนึงโรยหน้านิดนึงค่ะอันนี้เสร็จแล้วโชว์เอาน้ำไปซดก่อนค่ะโอเค now โอเคค่ะ Aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ก็ข้าวผัดกุ้งค่ะใส่ผักรวมมิตรเลยค่ะ <laughs> ทั้งมะเขือเทศบรอกโคลี Smakelijk eten
Smakelijk eten.
แล้วก็แกงไก่ค่ะ
Nou, wat ik heb.
แกงไก่ใส่ผักชีลาวบิเดียไม่รู้จะกินหรือเปล่าค่ะกิ๊บก็ไม่เคยทำใส่ผักชีให้บิเดียเลยค่ะโอ้อย่างแซ่บเลยบิเดียอันนี้ใบมะกรูดค่ะไม่กิน
Die. En die. Sambal, augurk.
เออนี่เอาเคลิกเอาเคลิกเอาแตงกวาให้บิเดียเยอะมาก
Gurk. Wat wil je augurk?
Ja.
ข้าวผัดกุ้งอร่อยมากบรอกโคลีก็มี
Papa,
Ja, papa.
ร้านมาซิร้านอันนี้เป็นไอ้นี่ค่ะแตงกวา
Bier.
แตงกวาดองค่ะเป็นแบบหวานๆค่ะหวานๆสูตรนะเดสสูตรโต๊ะ
Zoetzuur.
สูตรเชื่อเปรี้ยวหวานค่ะนี่น้องบิเดียชอบชอบค่ะเออป้าป๋า snij voor บิเดีย open ถ้ามีข้าวผัดโรเบิร์ตก็จะชอบเนี่ยค่ะเอาแตงกวาเนี่ยค่ะดองมากินด้วยค่ะออกหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ
Even snijden.
ป้าแกงไก่ค่ะอย่างแซ่บ <laughs> อร่อยมากเพราะผงวิเศษ
Ja.
บิเดียซดซุปสิซดลองสิบิเดีย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้อากินแล้วป๊าป๊าเอาให้แล้ว
Gurk. <laughs> Augurk.
คำเดียวแล้วก็ป๊าป๊าเอาให้โอ้ยไม่สนใจ
Hoe ben je augurk?
นี่แหละป๊าป๊าโอ้ไต <laughs> ถ้าเอาข้าวผัด มา
Kijk eens. Met nasi.
กินแต่แตง
Met nasi, hè? Hey, met nasi.
เอาส้อมตักเอา
Samen.
ส้อมใช้ส้อมลูก
Hop. Wil je ook sambal?
ได้ผักชีมาจากตลาดนัดก็อยากกินค่ะ
Prik. Wil je prik?
อยากกินแกงไก่จ้ะ ขอแตงกวาหน่อยบิเดียว แซ่บไหม กินแต่ไอ้นั่นแหละทีนี้ แตงกวาดองจ้ะทีนี้ อันสดกินหน่อยบิเดีย Yummy โอ้ Heb nog veel in de pan.
Mooi. Ik ga alles opeten.
เหลือเยอะจ้ะ โรเบิร์ตนี่จานเดียวไม่พอจ้ะข้าวผัด2จาน <laughs> ทเวเกีย ชอบมาก โอ้ไตดรี <laughs> กินจนหมดกระทะนู่นเลยค่ะ ยังแซ่บไปเยอะ ซุปอร่อยมาก อันนี้อะไรกุ้งบิเดียเหรอ จับเอาเลยบิเดีย เอาจับเอาลูกเร็วๆซิมบังซิมบังเร็วๆ
Is die en die?
ป้าป่า ตัวเบี้ยเลย
Hier, wir pakken
แซ่บปะ
Ja,
เผ็ดนิดนึง
wir pakken
ดูมาดูมา พอเบี้ยมา
hier, hier, da.
ดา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 
En papa?
อยู่ ตรงนี้
Ja, scherp.
อยากเผ็ดไหม เราอยู่อกเดละ เราอยู่เดละ เดละ
Een beetje, beetje. Ik ruik niet zoveel. Maar.
ได้กินนิดเดียวจะโรเบิร์ตบอกผักชี โอ้ยอย่างแซ่บเลย อันนี้ซัมบอค่ะ
Ja.
มาร์กอีกสิ
Ja.
ซัมบอ ลาซิน อันนี้เป็นซัมบอค่ะ เป็นน้ำพริกของประเทศอินโดนีเซียค่ะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะเป็นนี่ คนดัตช์นี่ก็ชอบชอบค่ะ ทานกับไอ้พวกข้าวผัดแบบนี้ค่ะ นาสิ เขาจะเอามากินกับข้าวผัดค่ะ มันจะออกหวานๆค่ะ ไม่เผ็ดมากค่ะนี่
Extra hot.
นี่โซฟอไม้นี่ <laughs> สำหรับกิฟนี่มันไม่เผ็ดหรอกค่ะ มันแบบออกหวานๆ เผ็ดนิด เดียว
Voor Farang wel.
<laughs> สำหรับฝรั่งเผ็ดจ้ะ อะไรอีกอ้อคือ ไม่คือมากินแกงไก่
Ook soep eten.
อืม
Papa pakt zo met... Ja, zeker wel.
แกงไก่อย่างแซ่บเลยใส่ผักชีลาวพุ่นอ่ะโอ้อีแม่แกงแซ่บขนาดเลยว่ะโอ้ยไม่สนใจโอ้ยอยากกินผักชีเอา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 ไก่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 เด้อโอ้
Wat is dat, Bidia?
ฮะ
Ja.
ผักชีลาวเหรอ อย่าเล่นบิเดียอย่าเล่น
Dankjewel.
เล่นแล้วค่ะ บิเดียอย่าเล่นลูก ไป
<laughs> Wat is dat?
แมวเป้าเด้แมวเป้าได้ยินเสียงเด็กมานี่ จะมาเลยตอนเย็นเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย Ik zei de kat แมวเป้า
Ja.
แมวแมวกินนี้
แมวมากินข้าวบิเดียหมดเลยไม่ให้บิเดียกิน Wij willen naar de markt, maar vandaag heel harde wind.
Beetje storm.
Een regen.
Storm, heel vaak.
โอ้ยพายุค่ะค่ะโอ้ยเฮ้ยบิเดียอย่ากรี๊ดเลยหูจะแตก ฮัลโหล เป็นอะไรวันนี้กินอะไรมาไม่รู้ค่ะเนี่ย
Dit jaar heel vaak storm. Andere jaren niet zo vaak, hè?
ไอปีนี้มันเยอะเกินค่ะแบบ ทั้งพายุทั้งฝนทั้งลมเนาะเยอะมากค่ะ ทุกปีมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกจ้ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยฝนตกเกือบทุกวันเลยนะ Bijna elke dag นะ in de winter regen.
Ja.
Dit jaar bijna เนาะ Vaak.
Ja.
บ่อยมากค่ะ กิ๊บจะไปตลาดกับบิเดียไม่ได้ไปเลยว่าจะพากันไปหาซื้อปลาหน่อย Ik denk in middag gaat beter. บิเดียหูตกใจหมด <laughs> หูจะแตกแล้วค่ะมัน
Lekker nasi, Bidia.
มากินซุปบิเดียไม่กินเลยบิเดียซิมาอีเมลเลยบอกแล้วบิเดียดู I like to cook to cook เป็นยังไงอร่อยไหม Yummy อร่อยไหมลูกโอ้ยอะไรติดปากวะเอ้ากลิ่นตะไคร้หมดเลยเอาไหมสงสัยจะไม่ชอบกินนะนี่จ้ะผักชี เอาน้ำไหม เอาน้ำก่อนลูกถ้าไงก็กินข้าวผัดไป Eet nasi met papa. Samen. Gezellig.
Wil je ook een beetje nasi eten? Zie. Ook een beetje augurk.
Misschien ze vindt deze niet lekker. Die Dela.
Ja, maar ze kan.
สงสัยจะไม่ชอบกินผักชีค่ะ
Nasi, ze vindt wel lekker toch?
แต่ไม่กินอะไรเลยวันนี้ Nasi ก็ไม่กินข้าวผัดก็ไม่กินเนาะ บิเดียกินอะไรคะแปลกๆนะบิเดียวันนี้
Wil je ook een paar garnalen?
นี่ Wil je rijst อีกกระปั๊บก็ยาวก็
Ja, lekker.
เอาผักให้ป้าปาก่อน เอฟเอาบรอกโคลีไหมเอาบรอกโคลี
Gewoon nasi, hè? Doe maar gewoon.
ลงมาขบวนเออเอา
Ja, dank je.
บรอกโคลีเยอะๆเลย บิเดียดูป๊าป๊ากินบรอกโคลี
Een beetje broccoli?
นี่ป๊าป๊า eet maar บรอกโคลีอันนั้นจะเอ็ดโอ้หลอกล่อให้บิเดียกินบรอกโคลีค่ะ น้องก็กินอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบค่ะ
Oh, soep. Vlees.
แล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยดื่มนมด้วยค่ะ นมไม่ดื่มค่ะ แต่ว่าจะกินข้าวแล้วก็ไอจะกินผลไม้ค่ะ เยอะค่ะ แต่ผักนี่ไม่ค่อยเยอะจ้ะแต่โชคดีอยู่ค่ะ ที่เขายังแบบชอบกินผลไม้ค่ะ ถ้าผลไม้เอาวางให้นี่หมดค่ะแอปเปิลองุ่นอะไรเงี้ยส้มค่ะ ชอบมากบิเดียชอบกินผลไม้ไหมผลไม้อะไรอะไรเต็มปากเลยไก่บ่
Van de soep.
โอ้เอาไก่เข้าไป
Ja.
มีกระดูกไหมน่ะมีกระดูกไหม
No, no.
No, no.
โอ้นี่มีกระดูก
B, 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 B. O, D, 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 D.
Bidia zet. Tap, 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 tap.
O, C,
มีแต่กระดูกตัวนี้
O, C.
อันนี้มีแต่เนื้อเอาไป
So.
คุโซ
Is
คุโซ ไม่รู้พูดอะไร
Weet je hoe we dat noemen? Een praatjesmaker.
ชอบพูดป๊าบอกชอบพูดช่างพูดช่างจา
Een praatjesmaker is Bidia. Ja.
Sta jullie.
Sta je?
Snap je toch wel?
Wat zei ze?
Dat snap je toch wel?
Sta jullie. Wieder.
ยูบิเดีย โอ้ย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 บิเดียหยุดหยุดเออเป็นอะไรทีนี้ไอ้อะโอ้ยยุ่งเลยยุ่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้กินข้าวดีดอกมือนี้ <laughs> ไม่ได้กินข้าวดีแล้วค่ะวันนี้เด็กกวนนะคะโอ้ยโอ้ยเผ็ดเผ็ดบิเดียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเผ็ดแกงไก่ก็เผ็ดอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆดูป้าปากินข้าว <laughs> โอ้ย
Media.
มันเขี้ยวจะดื้อมาก ใครดื้อยกมือขึ้น จอมกวน อ่ะ โอ้ยจะต้องลาคุณลุงคุณป้าแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวดีแล้วค่ะวันนี้ <laughs> Even bye bye zeggen มาป๊าป๊า
Mhm.
ตัวบทกำลังจะอ้ำกันค่ะ อ้ำก่อน <laughs> เอาเราลาคุณลุงคุณป้าก่อน หนูยังมาเล่นแบบนี้มาม่าไม่ได้กินข้าวนะหืมหืมยะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ
เรื่องซีรูป
เออ
เรื่องซีรูป
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ยเอาสีโลบก็สีโลบโอ้ยปิดคลิปไม่ได้หรอกค่ะวันนี้ <laughs> เออสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
เอาบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Open open Daar is
โอ้ยวันนี้แปลกมากเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บคุบจุ๊บ
3, 4, 5, 6, 10.
เซบอนับด้วยค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
โอ้ โอ้ นับให้ฟังค่ะ Tien
4, 4, 5, 6, 10, 4,
5, 6, 10.
4, 4,
หนึ่งอยู่
5,
โอ้
6, 7, 8, 9, 10.
โอ้ goed zo.